นะครับท่าน ฟังครับท่าน แล้วท่านเพชรบอกว่าท่านมีข่าวจะบอกผมเนี่ยมันคือข่าวอะไร
เขาเรื่องในเมืองลับแลนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว เมื่อกี้ ข้าขอประทานโทษด้วย
โอ้ยไม่เป็นไรครับท่าน
ข้าไม่รู้จริงๆว่าท่านเพชรฝากเองมาตอนแรกได้ยินไม่ชัด
สวัสดีครับผมฟลุ๊ค forest นะทุกคนก็วันนี้เนี่ยผม ได้เข้าเดินทางนะ เข้ามาในป่านะทุกคนคือวันนี้เนี่ย ลุงเพชรบอกว่าให้ผมเนี่ยมาฟังข่าว จากท่านเพชรฆาตนะทุกคนซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เจอพวกท่านเนี่ย นานมากแล้วนะตั้งแต่ช่วงที่เกิดเหตุชุลมุนนะทุกคนที่ เมืองลับแลนะ ก็คือ พวกเพชรฆาตเนี่ยมีเกิดการมีสองกลุ่มนะทุกคนคือกลุ่มดีและกลุ่มไม่ดีนะแต่ที่มาเนี่ยคือกลุ่มของลุงเพชรนะทุกคน กลุ่มที่เป็นคนอารักขาลุงเพชรนะ คือเขาเนี่ยให้ไปฟังข่าวจากพวกท่านนะเดี๋ยวเราเนี่ย รอดูกันว่าท่านเนี่ยจะบอกข่าวอะไรพวกเรานะทุกคนคือท่านเนี่ยอยู่ทาง ด้านหน้านู้นนะทุกคนผมก็นัดกันที่ประจำที่ผมเนี่ย เคยมาพบเจอลุงเพชรนะทุกคนเป็นที่ที่ลุงเพชรรู้นะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปกันเลยดีกว่าครับไป เดี๋ยวเราไปกันเลย เราเนี่ยจะเดินไปทางนี้นะทุกคน นี่ผมก็ได้รับหน้าที่เนี่ยมาฟัง ข่าวนะทุกคน ตัวป่านั่นลึกพอตัวเลยทุกคน ดูเลย โอ้ หนาม หนามเยอะมากนะ หนามไม่ว่ามีงูก็พอ โอ้ เป็นห้วยนะทุกคน เสียงอะไรวะ โอ้ ป่าตรงนี้มันรกนะทุกคนผมขออภัยนะกล้องมันสั่นอ่ะ เดี๋ยวเดินไปทางนี้กัน เสียงมันอยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะทุกคน ผม ท่านอยู่ฝั่งนู้นนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราลงทางนี้เลย เราข้ามน้ำทางนี้ โอ้ ที่ตรงนี้เนี่ย โห ผมจำได้เลยนะทุกคน ที่ตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยมาเจอ ท่านชัยนะทุกคนตรงนี้แหละ ที่ผมพบลุงชัย ไม่คิดว่าจะเดินกลับมาถึงตรงนี้อีกนะทุกคน นี่เหมือนวันนี้เหมือนวันนั้นเนี่ย ผมโดนของนะทุกคนเนี่ย จากตรงนี้นะที่เลสให้มาหยิบนะ โอ้
ต้องรีบเร่งตามหาไอ้เจ้า เฮ้ย แต่มึงอยู่นั่นก่อน แต่ต้องรอที่ข้าเห็นเฮ้ย ผม กูรู้ที่ข้ามีคนมาที่นี่ ลาโอน ใครวะ นี่นั่นเป็นไม่ตอบ
โอ้โห
ไม่ใช่ นั่นใคร
สวัสดีครับท่าน
กูถามว่าใคร
ผมผม เป็น ลูกศิษย์ลุงเพชรครับท่าน
กูเห็นมึงแต่ไกลแล้ว
พอดีว่าผมเป็นลูกศิษย์ลุงเพชรนะท่าน
หยุดสนเรื่องอะไร
เฮ้ยใครวะ
ข้าไม่ให้ส่งให้เสียง
ผมไม่รู้ว่าท่านเป็นใครอ่ะ ผมเลยต้องแอบก่อน
ออกมา ตามมา
ให้ผมไปหาท่านเหรอ
อย่างนั้น
ให้ผมไปหาท่านเหรอ
ตามมา
เดี๋ยวเข้าไปดู
ใครไม่ทำตามคำสั่ง นั่นมีความผิด เดี๋ยวกูจะลากคอให้ท่านยอมจัดการ
เดี๋ยวเราลอง
เฮ้ย
ครับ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 
ไปเว้ย
ทางนี้ไปได้ไหม
ทำไม หรือว่าจะให้กูตามหา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเองครับ
ตอนมันก็มาให้เลย
โอ้ย เดี๋ยวเราไปหา ท่านก่อนผมคิดว่าน่าจะเป็น ท่านเพชรฆาตนะครับทุกคนแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
รู้ไว้ก่อน ไอ้น้องนี่ ตอนแล้วก็หนึ่งขาที่พาย โอ้ ลุง
ครับ ผมไม่ได้มามาเล่นครับท่าน <coughs> ผมกำลังไปครับ ลำบากนะทุกคนเพราะป่ามันไม่ได้เดินทางเรียบนะ
โอ้ย หมดตาเลยนะ
มาถึงแล้วครับทุกคน
สงสัย มันอยากจะนอน
ผมมาแล้วครับท่าน
ทำไง มีสหายของกูรอมึงอยู่ มันต้องการสอบถามเรื่องเล่า ในป่าแห่งนี้
เรื่องราวเหรอท่าน
ไปไว้ ออกไปนั่นไง จะมีสหายของข้ารอเองอยู่ ไปไว้ เฮ้ย
ครับผม
ชักช้าลีลา มึงพอรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
ผมเหรอ
เออ
ผม ผมไม่รู้อะครับท่าน
กูเป็นนักฆ่า
อ๋อ
พวกที่ทำความชั่ว อย่างเช่นมึง
ผมทำอะไร
มีท่าที่แปลก
อ๋อ ผมให้ลุงเพชรให้ผมมาหาท่าน
ๆอ๋อแค่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ ใช่นะ
ใช่ครับท่าน
เดี๋ยว เพชรมาจริงเหรอ
ท่านเพชรตอนนี้พักอยู่ที่บ้านครับ บ้านท่าน
ได้ยินไหมชัดมาเจ้ขออภัยด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับท่าน เดี๋ยวผมขอขอหาที่วางกล้องก่อนนะครับคุณ
มึงทำอะไรของมึง
ผมพอดีว่าผม เอาไอ้นี่มาด้วยครับมันเป็นมันเป็น ที่บันทึกว่าผมกำลังทำอะไรอยู่อะไรพวกนี้ครับท่าน
เอาไปทำอะไรวะ
เอาไว้บันทึกว่าผม มันมันได้เห็นตัวผมไง
โอ้ เดี๋ยว
ได้เห็น
ไอ้หมอนี่ มันเป็นสหายของท่านเพชร
นะครับท่าน ขอบคุณครับท่าน แล้วท่านเพชรบอกว่าท่านมีข่าวจะบอกผมเนี่ยมันคือข่าวอะไร
เขาเรื่องในเมืองลับแลนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยว มาเจ๊ ข้าขอประทานโทษด้วย
โอ้ยไม่เป็นไรครับท่าน
ข้าไม่รู้จริงๆว่าท่านเพชรฝากเองมาตอนแรกได้ยินไม่ชัด นึกว่า พวกปลอมตัวมาเล่นงานพวกข้า พวกข้าก็ต้องระวังตัวไว้
ครับผม แล้วมันเป็นมันคืออะไรครับ
เอ็งบอกมันไปดิ
พอดี ที่เมืองลับแลข้า มีผีปอบมันหลุดตัวหนึ่ง ข้าสองคนก็เลยออกมา เลยจะให้
อ๋อ
เจอ
อยู่ในเมืองเหรอท่าน
เออ ผีปอบ หลุดออกไปจากเมือง
เอ็งเห็นหรือเปล่า
คือเดี๋ยวผมต้องเนี่ยต้องไปบอกถามกับเพื่อนผมก่อนว่าเพื่อนผมเจอไหม
นั่นคือประเด็น แต่สิ่งสำคัญ มันหลุด ออกมาในที่นี้ ข้าเกรงว่า พวกเราคนที่เข้ามาในป่าจะซวยเอาสิ
อ๋อ ผมเข้าใจละ ลุงเพชรก็ให้ผมมาฟังข่าวแต่ผม น่าจะเป็นข่าวนี้แหละ
กูคิดว่า มันอยู่ในป่าแห่งนี้แหละ
ครับท่าน
ไปไหนได้ไม่ไกล
แล้วต้องต้องจะแก้วิธียังไงดีท่าน หรือว่าถ้าผมรู้ว่าผมเจอที่ไหนให้ไปบอกท่านยังไงดี
ถ้า สังหารได้ ให้สังหาร
อืม
เพราะว่า ถ้าเล่นไม้อ่อน มึงจะโดนมันจกใส่
ครับผม อืม ประมาณนี้นะทุกคนก็ ท่านแล้วท่านมารอผมนานยังท่าน หรือว่าท่านตามหาพวกมันอยู่
พักหนึ่งแล้ว
อ๋อ นะแล้ว มันมีรูปทรงไหมท่าน ผมมันยาวหรือว่าแบบว่าผมสั้น
ผมยาว
ผมยาวนะครับ
ตัวดำ
ผมยาวตัวดำ
ใส่เหมือน ของเก่าๆ
อืม
ตัวมอมแมม ปาก เต็มไปด้วยเลือด
ผมก็ ไม่รู้ด้วยผมเห็น เขาเพิ่งบอกผมเหมือนกันว่า มันมีพวก ผีปีศาจนั้นหลุดออกมาแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปอบไงใช่ครับ
มันเหรอ อืม
โอ้แต่เสียงท่านดุเลย เสียงท่านโหดดีนะ
กูชินไปแล้ว
พวกวันนี้โหดไหมท่านแล้วปอบนั้นโหดไหม
เอาเป็นว่า ข้าจ้าง ก็สังหารมันซะ
ได้ครับ
ไม่ก็ นัดวันเวลาข้ามา
ได้ท่าน
ข้าจะได้จับมัน
ได้เดี๋ยวถ้าผมเจอมันเนี่ยเจอที่อยู่มันหรือว่าเจอตัวมันเนี่ยผมจะบอกสถานที่ให้ท่านโอเคไหมครับผม
กูจะบอกว่า แม่งความเหี้ยนี่ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้ มันหลุดมาจากที่ไหนอะท่านพอรู้ไหม
เฮ้ย มันจะหลุดจากที่ไหนได้ล่ะ มันก็ต้องหลุดในคุกดิวะ
เออ ท่านใจเย็นนะท่าน โอ้ แล้วมัน
ข้าไม่ทำอะไรเองหรอก เองเป็นคนของท่านเพชร
ครับผม อ๋อ
ว่าแต่เองมีอะไรจะถาม
ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ถ้าเจอมัน เองฆ่ามันไม่ได้ ค่อยมาบอกพวกข้าแล้วกัน
ได้ท่านถ้าผมเจอมันหรือว่าผมรู้สถานที่แล้ว ถ้าผมจัดการในตัวเองไม่ได้ผมจะบอกพวกท่านสองคนโอเคไหมครับ
ได้
โอเคคืออะไรวะ
อ๋อ
มึงพูดเหี้ยอะไร
มันคือการตกลงอะครับท่าน
ตกลงก็ตกลง มาโอเค
มึงก็โอเค งั้นกูจะฟังรู้เรื่อง
เอ้ย ไอ้บ้า
โอ้ยผมต้องขอบคุณท่านสองคนครับ
โรคจิตจริงๆวิปริต
โอเคครับท่าน เอาไว้เจอกันรอบหน้าเดี๋ยวผมบอกท่านอีกทีนึงครับ
ระวังภาพด้วย
ครับผม
เดินทางให้มันปลอดภัย
ได้ครับ
มองซ้ายมองขวาให้ดี
ได้ครับท่าน
ไป
ครับผม
อย่าลืมแล้วกันว่าตัวนี้มันโหดนะ
ได้ครับท่าน
งั้นพวกข้าขอไปก่อน
ครับผม ท่านไปแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ ท่านน่าจะ เดินทางไปตามหา ปอบนะทุกคน โทษนะครับทุกคน ขอนั่งตรงนี้นะนะ คืองี้ครับทุกคน เจ้าปอบเนี่ย มันถูกคุมขังอยู่ในเมืองลับแลนะครับทุกคน คือมันโดนจับมานะ แต่ว่ามันเนี่ย โดน อาคมของตาโผนเนี่ย ที่ร่วมมือกับ ราชาเนี่ย ไปปลดคุกนะทุกคน ปลดคุกก็คือปลดมนต์ขลังที่เอาไว้ขังตัวปอบเนี่ย ช่วงนั้นที่เมืองวุ่นวายเนี่ย ก็คือปอบเนี่ยมันอาละวาดนะทุกคน แล้วมันเนี่ย ไม่ยอมอยู่ในเมืองนะทุกคน แต่มันเนี่ยเลือกช้าเลือกที่จะแบบว่าออกมาในป่านะทุกคน เพื่อตามล่าพวกว่าชาวบ้านที่ตามหาของป่าอะไรพวกนี้ครับทุกคน อ่าก็ ท่านเพชรฆาตสองคนเมื่อกี้เขาบอกว่า ถ้า เราเนี่ยเห็น ปอบหรือว่าเรารู้สถานที่อยู่เนี่ย ให้บอกท่านนะครับ แล้วท่านจะมาบอกวันเวลาท่านนะ แล้วท่านจะเป็นคนมาจับตัวเขาเองนะทุกคน ปอบเนี่ยเพชรฆาตเนี่ยเอาอยู่นะครับ ผมว่าท่านเพชรฆาตน่าจะเอาอยู่นะ แค่ว่าตอนนั้นเนี่ย ไอ้ ปอบเนี่ยมันโดนเตาโผนเนี่ยปลดวิชานะทุกคน ใช่ น่าเสียดายนะ ก่อนมันจะตายมันก็ทำเรื่องไว้นะทุกคน ไอ้โผนเนี่ย ปอบที่มันอยู่กับไอ้โผนอ่ะ ลุงชัยเป็นคนจับเข้าไปขังไว้นะทุกคน แต่ว่า คือ มันยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอะแต่ว่า เขาเนี่ยเขาเท่าที่เข้าใจเนี่ย คือมันเป็นปอบจากตาโผนนะทุกคน ปอบของตาโผนเนี่ยที่มันหลุดออกมา โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วมากเลยนะครับ ผมแค่มาฟังข่าว เพื่อจะไปบอกเพื่อนๆผมนะครับ เพื่อให้ระวังตัวกันมากกว่านี้นะครับ เพราะว่า พวกปอบเนี่ยมันเริ่มออกมาอีกแล้วนะ ผมต้องต้องระวังนะ ส่วน เพื่อนๆผมก็ ต้องต้องรีบกลับไปหาเพื่อนๆผมก่อนนะเพื่อนๆผมน่าจะอยู่ที่บ้านกันตอนนี้เราต้องรีบไปบอกเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆผมเนี่ย จะเดินทางเข้าไปหา พวก ลุงสุขลุงชัยกันนะทุกคนแบบว่าเข้าไปหาท่านในป่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ต้องรีบไปบอกก่อนเพื่อให้เพื่อนเนี่ย ระวังตัวเองไว้นะทุกคนเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายกับเพื่อนเราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามผมแล้วก็คอย กดไลค์กดแชร์ผม ส่วนที่ผมไม่ได้ลงคลิปหลายวันเนี่ย เป็นเพราะว่าผมเนี่ย ติดงานหลายอย่างนะทุกคนก็มีเวลาเนี่ย ผมก็จะรีบเข้ามาในป่าแล้วก็ผมก็อยู่กับน้องไผ่ล้อมด้วยนะทุกคนก็ ปกติเราก็ใช้ชีวิตด้วยกันบางวันนะทุกคนบางวันน้องก็ออกไปในป่ากับ เพื่อนของเขานะก็คือพวกเจ้ากระรอกนะทุกคน ตอนนี้น้องก็สบายดีนะครับ ส่วนลุงเพชรก็กำลังพักฟื้นตัวผมว่า เดือนมกราเนี่ยน่าจะได้เห็นลุงเพชรกันนะครับเพราะว่าลุงเพชรกำลังพักฟื้นตัวจาก ตอนนั้นที่โดนกลุ่มเพชรฆาตไม่ดีเนี่ย จับนะทุกคน นี่ผมก็โดนยุงกัดนะทุกคนจะ ดีดมัน โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะตั้งใจทำคลิปแล้วก็พัฒนาคลิปไปเรื่อยๆนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี